อยู่ จะบอกว่าอย่าซื้อสองสิ กิน ทำไมไม่กินขนม พอใส่ในกรงนี่จะหงอยเลย กลัวกัดโซฟากัดอะไร ต้องกลางคืนนี่ต้องจับเข้ากรง จับเข้ากรง เห่า เห่าคนผ่านไปผ่านมาบ่อยๆก็กลัวเขาจะเอายาเบื่อให้กิน เห่าคนดี เฝ้าบ้านนี่จะดีมากเลยเวลาเราไม่อยู่บ้านไปทำงาน เขาจะเฝ้าบ้านดี คนเข้าใกล้บ้านนิดหน่อยนี่ก็จะเห่าแล้ว เสียงพูดนี่จะเป็นหวัดนิดหน่อยนี่จะพูดแล้วขึ้นจมูกนิดหน่อยแล้ว ต้องขออภัยด้วยจ้า